สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลา Fishing War ค่ายสเปซนะคะ วันนี้พกทุนมาที่ ห้าร้อย บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันที่ห้อง Expert นะคะ bet ขั้นต่ำหนึ่งบาทสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ขยับไปที่ bet ห้าอ่ะ bet เจ็ดค่ะ ล็อกเป้าหมายไปเลยจ้า เกมยิงปลา Fishing War อยู่ค่ายสเปซนะคะทุกคนค่ะ ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามหานะ โอ้โหโคตรเกลียดหินอาซัวเลย มันแค่ฉลับไปนิดเดียวเองอะอ่ะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามหานะเกมหน้าค่ายไม่เจอทุกคนสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะคะ มาวันนี้เราจะโดน Fishing War แหลกดูกไหม โอ้โห เหมือนเดิมทุกคนค่ะ ยิงปลาเล็กปลาน้อยแล้วฉลับไปปลาใหญ่ค่ะ โอ้โห ไม่ได้เลย ขนาดไม่ฉลับยังไม่ได้เลยทุกคน เอาได้อะไรนะ อะไรนะ ไอตัวมังกรเจ็ดร้อยอะเมื่อกี้อะเนี่ยเนี่ยที่มันถือตัวอ่างเปาเอาได้กระสุนฟรีมาค่ะ ทุกคนค่ะ พายุไฟจากห้าสิบกระสุนจ้ะ ไปกันเลย โอ้โห พายุไฟได้แค่ร้อยยี่สิบหกเองทุกคนตอนนี้ขึ้นมาพันห้าค่ะ เอาสวยงามค่ะ ทีเดียวแตกสามร้อยสามสิบหกฉลามหัวค้อนเมื่อกี้อ่าได้วงล้อมังกรมาจ้ะ มาขอลูกศรสีแดงจิ้มลงไป โอ้โห คูณเท่าไหร่วะน่ะสามสิบ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดได้มาสองร้อยสิบค่ะ ล็อกเป้าหมายไปใหม่สำหรับใครที่ทุนน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เล่นบาท bet บาทสองบาทไปก่อนก็ได้นะคะอ่ะตอนนี้เราขึ้นมา สองพัน กว่าแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โห ได้มาอีกเจ็ดร้อยอื้อ combo รัวๆรัวๆไปลูก สามพันสี่ร้อย อ่ะพร้อมพายุไฟอีกหกสิบกระสุน ไปฉลามค่ะ อ้าวสวยงามค่ะ เฮ้ยวันนี้เปิดเกมมาสวยเลยทุกคน เออเปิดเกมมาสวย โอ้โห พายุไฟจบที่เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ขึ้นมา สี่พันสองร้อย เอาฉลามมาสองร้อยหกสิบหกค่ะ หัวค้อน โอ้โห ฉลามหัวค้อนไม่มา อืมโลมาสีชมพู โอ้โห เอาสวยงามค่ะ อีกสามร้อยหกสิบสี่ค่ะ เรายังอยู่ที่ bet เจ็ดอยู่นะคะ ใครอยากบวกช้ำๆก็เล่น bet สูงๆทุกคน ต้องกล้าๆใจๆหน่อยนะ ใครที่ดูอยู่นะคะ น้องฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้น้องหน่อยนะจ๊ะ อยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะเอาเปลี่ยนด่านทุกคนไปด่านมังกรค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ค่ะ จาก สี่พัน มันมีได้มีเสียนะคะ ทุกคนมันไม่มีใครได้ตลอด แล้วก็ไม่มีใครเสียตลอดทุกคน เวลาได้ให้ถอนนะคะ เวลาเสียก็ให้พอค่ะ อย่าด่าแค่ตอนเสียนะคะ ขอร้อง เอาอ่างเปา เบอร์สุดท้ายนี่แหละใกล้มือ เอาพันสี่แกเงินฟรีฉันได้เงินฟรีๆมาพันสี่โอ้โหห้าพันสองไปกันต่อไปกันต่อขอยิงมังกรให้แตกสักรอบสิ ก่อนมังกรจะแตกกูจะเหลือกี่บาท เออขอยิงมังกรให้แตกสักรอบสิ รอเขาปล่อยปลาตัวใหญ่ๆออกมาก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปลาเล็กปลาน้อยอยู่นะคะ โอ้ยขึ้นห้าพัน ขอยิงมังกรหน่อย ขอยิงมังกรหน่อยค่ะอ่ะตอนนี้ขึ้นมาห้าพันสี่นะคะ ไปค่ะอ่ะมังกรออกมาแล้วทุกคน มังกรเราก็จะฉลับยิงนะคะ ทุกคนค่ะ ยิงมันตรงตรงตัวไม่ได้ทุกคนอย่าหมด มังกรแตกสักทีซีเบตเจ็ดเลยนะ โอ้โห ได้ฉลามสองร้อยแปดสิบทุกคน มังกรมันจะออกสี่ทิศนะคะ ซ้ายขวากลาง อ้าวมังกรแตกทุกคนค่ะอ้าวมังกรแตกแล้วทุกคน เราจะจบกำไรที่เท่าไหร่ โอ้โห รอบละเก้าร้อยสามสิบแปดทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บวกขึ้นมา เจ็ดพันสามร้อย ค่ะ บ๊ายบายจ้า